You gotta go and get angry at all of
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพีชนะคะ
ครูบุ้งค่ะ
ครูโบค่ะ
จะมานำเสนอนะคะ สื่อภาพวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยสื่อภาพวิทยาศาสตร์นี้นะคะ จะเป็นสื่อสไลด์นะคะ เรื่องพืชไร้ดอกค่ะ ไว้ใช้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ โดยสื่อสไลด์เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนชั้นป .5 นะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของพืชไร้ดอกค่ะ อย่างที่2นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็จดจำชนิดของพืชไร้ดอกค่ะ ส่วนจุดประสงค์ข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียนค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็มาดูวิธีการใช้นะคะ วิธีการใช้สื่อสไลด์นี้สังเกตว่าจะมีภาพสวยงามนะคะ เด็กๆจะชอบมากนะคะ วิธีการใช้คือด้านบนจะมีที่จับเห็นไหมคะ ที่จับนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆดึง ขึ้นนะคะ มันก็จะสไลด์ไปเรื่อยๆ ให้เด็กๆได้ดูนะคะ มีภาพแล้วก็มีชื่อนะคะ ส่วนด้านบนของที่จับสไลด์นะคะ ก็จะมี ความหมายของพืชไร้ดอกให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาว่าพืชไร้ดอกเนี่ยคืออะไรนะคะ จากนั้นถ้าต้องการจะเก็บเหมือนเดิมก็สไลด์กลับลงไปนะคะ แบบนี้ นะคะ
ค่ะสำหรับประโยชน์ของสื่อชนิดนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถบอกชนิดและความหมายของพืชไร้ดอกได้นะคะ อย่างที่สองก็คือเด็กๆสามารถที่จะสนุกสนานเพลิดเพลินกับการใช้สื่อชนิดนี้นะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของสื่อชนิดนี้นะคะค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ หวังว่า คุณครูและนักเรียนนะคะ จะนำประโยชน์จากการใช้สื่อสไลด์นี้ไปใช้ในการเรียนการสอนได้นะคะ ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอ จบการนำเสนอสื่อนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี
Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'm sorry. Yeah. Sorry. Yeah. Sorry. Yeah.